สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเศ้าเด้อจ้าพี่น้องมาจุกหูจุกคนมือวนนี้น้องคอนกับอีแมลงลงมาเก็บมักเพชรพี่น้องแม,ม <c oughs> สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีสบายดีตอนเศ้าเด้อพี่น้องลงเก็บมักเพชรสิไปสวยที่เอาไปให้เงินนะพี่น้องเงินใส่กัไหมมาเก็บมักเพชรเก็บมักเพชรตอนเศ้าเด้อพี่น้องเก็บกะ เก็บเปนเ่งสุกบลายเพราะเท่าเก็บไปขายตลอดเนาะน,นีูแหละมาเก็บวันนี้ตอนเสาร์เมื่อวันเก็บซีไปซอยเฮือนเมทาวพิหรือวันเมทาอ้อมเพื่นอนเสียแล้วเด้อพี่น้องคอนไปเบิ่งกับแม่ตอนน้เพินว่าโซโเดี๋เสื้อม,มังแม่มาโต๊ะเดี๋ยวนี้เพื่อนก็นได้เสียชีวิตลงแล้วเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้พี่น้องตอนเจ็ดโมงแรงพี่น้อง เจ็ดโมงเขิงวานนี้ตอนแรกแม่เพิ่งจะได้เสียชีวิตลงเลยพี่น้องหลายคนกัดชีเห็นเนาะพี่น้องในคลิปไอ้กลุ่มเพิ่นเป็นมะเร็งอะยะสุดท้ายพี่น้องน้องคอนรยังสวยแม่ละครเก่แม่แล้วแกมังเพชรไปให้เพิ่นเพชรกินยัางไรได้ให้เพิ่นได้หมเนาะแม่กับบุ้มีอยังแต่กระบะลูกเต่าอยู่น้ำลูกผู้เลี้ยงน้ำกาบุ้มีผัวเป็นแม่เลี้ยงเดียว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่คนเดียวแม่ก็ะเทศเสียชีวิตลงเลยนักเพจกาหน่อยใหญ่อีแม่ก็บเพกาอยู่เหมาอลไรพี่น้องะเล่มเอาหน่อยหน่อยก็ได้ไล่เติบพี่น้องเมื่อคืนนี่นะอีพอไปนอนอีพุ่นเลยพี่น้องไปช่วยเบียเพิ่นหู้จักกัาเพิ่นเสียแล้วกลับไปพุ่นเลยพี่น้องนอนจนสอดแจ้งพี่น้องมาได้นอนเลยพอห้างัำมาหอนเงานแล้วก็เขานอนตัว

เดี๋วคนไหนเล้วเก็บไปตลาดตลอดเฮ้ยดีกินละใส่แกงมะมัน้ำมันเพิ่อนแต่เพ่เห็การณ์อะไรตอัว่าวันข้ามเป็นบ่แม่สงสกานเพิ่อนวันคันมือนี้มือนี้วันจันทร์มืออื่นเนี้ยเนาะอ๋อเกะ คนไปก็คือสิเบียร์ลายดอกพี่น้องเพราะว่าโควิดไปกระยานน้อแม่นนกนนระายบฟฟ่่ผู้้พีองทางบ้านเพิ่อนเกษตรผ่านหรือบอ่งานศพน้องหลายคนเลยคนก็บ่ค่อยหลายแล้วโควิดก็บ่ให้โฮมกันหลายเอาก็ย่านแม่ไปก็ต้องใส่แมสแล้วก็ ไปช่วยเรื่อยงานไปแล้วมไปแล้วมึงอ้ไรหรืองมาซมาเพชรตัวแก่เ่ยพี่น้องเด้อพี่น้องมาเพชรน้อกันตอนเศร้าเด้อเพชรกับป้าต้องกนแต่แซกนข้าวปุ้นเนาะตัดกับข้าวปุ้นขนมจีนระดิกินดนละยากเลย แล้วแม่ก็บวันชงเห็ดให้กินเดพี่น้องเอ้ยนี่แม่เพื่อนกัว่าอยากไปน้ำพี่น้องเพื่อน้องคอมเบรย์อยากไปอีแม่ยังบินบินหัวอยู่แต่เพื่อนอยากไปกับวายอยากไปทำบุญน้องคนเด้ไปกินมุกกินทานน้องคนแน่เห็นต้นเห็นอย่างน้ำแน่พี่น้องแต่พี่น้องคือกันนะแม่เนาะ ต้นเป็นงูเป็นท่านน้ำเงินเดิสวยเยอะสวยงานมาแัลอะพี่น้องจากเป็นเศษยังเลยเด้อพี่น้องไปเบิ่งนกกันเด้อจวนลูกพี่ย่างมาแล้วเรียงลูกเดียวเราไม่ได้เป็นยังแบบไม่ได้เป็นแบบเป็นคู่เป็นยังแบบน้องนะเป็นยังเป็นสาวนธรรมดาเงี้ยเรียงลูกเดียวเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้ว เงินกับด้ตารางงานนั้นทั้งเพิ่มมาที่นี่เงิไม่ทานี่อายุได้จักปีแล้วไม่สปลายแล้วบอกกันแก่เตะนะนี่นะแปสิปลายสามสิบกเท่าหรือเท่าคนไทยก็คือกันั่นหละลูกเอ้ยก็ไปดีเพ่อนแหละูนดีมีสุขแล้ว มังคุณยังกะสู้ต่อไปใช้ชีวบต่อใไม่นั้นหาทุกบตแกนี่นะพี่แม่เพิ่งลงมาเก็บแต่เสานี่ก็เลยพี่น้องเก็บทานนครเป็นกัเป็นกะายลูกเตากับเม็ดเรื่องเงินทำป็นปัว หมอเพม่นกระซมกับเมื่อขายดินขายดอนใส่ถ้าหันผัวแม่่มีเลยยามตะบอลอยู่อะลรเป็นเป็นลายปีบ๋ว่ะยช่วงเข้าไปพเดฟช่วงเข้าไปกันฮะก็เป็นช่วงนั้นละไหนช่วงน้องคอนกับอีแม่ไปนะยังกินข้าวกินยังไถอยู่พี่น้องแต่เพิ่นหว่าบ่ได้แล้วนะแม่ใช่ก็ค่อยๆด้ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เคยเห็นกระเขาไปเบิ่งในคลิปเก่าน้องคอนด้วพี่น้องกายมีอยู่น้องคอนได้ลงคลิปตอนไปยำเพิ <laughs> ่นก็บ่กุ้งนะเด้ไปให้คลิปเด้ตอนเราเป็นแห้งๆก็บ่วกสุดได้ไปแหละตัวเองก็เจ็บเป็นสองสามมื้นอนี่พี่น้องไอ้กุ้งเพิ่นก็ลงคลิปเอาแผ่นเพลินเอานมอีหยังไปให้เพิ่น ตอนสาวก็ให้น้องค้อนแม่กายกัก่งว่าจะไปช่วยเบียงตอนคำให้อีพ่อไปพี่น้องเ <c oughs> พ็ดกับผู้ดีแสบเลยพี่น้องคนไหนญาติ <c oughs> พิ่นก็มีเด้พี่น้องอยู่กู ญาติเพิ่นการยุรั์ได้เนาะอยู่ทาง U.S.A พี่น้องเพิ่นก็ตามหาแต่วหางานบ่เห็นหลายปีแล้วเนาะซื้อญาติเพิ่นกันอย่างนางอินโต๊ะบอกห้องป่าอินโต๊ะลูกสาวบ่แม่บ่หลานสาวเพิ่นอ๋อก็บ่ได้ข่าวได้ข่าวเลยพี่น้องเอ้ยถ้าพี่น้อง FC ผู้ใดถ้าว่าฮู้จักทราบข่าวกัติดต่ออ่านบอกเตยเด้อพี่น้องเด้อว่า พี่ประหเพิ่นเสียแล้วสื่อว่านั่งอ้อมเนาะอยู่บ้านละป่นได้เสียชีวิตลงแล้วเด้อมดมดอายุเพิ่นแล้วแก่เถาแล้วเพิ่นตามหาหลายปีแล้วพี่น้องไปหากันยังบ่เห็นประหยัดพเกี่ยวเองเป็นมะเร็งประหยัดถูท้ายเบิ่งคับไอ้กุ้งกาเป็นตาอีต้นเพิ่น ห้องเจ็บปวดแล้วเนาะซ้าแล้วเนาะเมื่อวันกับมื่อื่นจะเก็บไปมื่อื่นเป็นมือปุ่งพี่น้องหรือว่าเป็นมือเอาไปป่าอะไรเนาะสงสารสงสารแล้วมื่อื่นหน่อยพี่น้อลายเตยไปเต็มซ้ำจะหน่อยกันสิไปกับอีแม่พี่น้องอันนี้ยังสาวอยู่ลูกจะถามเมาเก็บเมื่เพชรพี่น้องจะอาบน้านุ่งเครื่องแล้วแล้วก็สิไปสิเก็บดอกไม้น้ำ ประมาณสองโลนี่ไหนเนาะเพราะแล้วเ,เก็บไปไม้หัวเชียวเก็บไปลายกันตู้ยกตู้เย็นกับพรมีตู้เย็นพรมีแม่นเลย,อยเอาไว้กัอย่ามปนเหี่ยวเนี่ยครับพี่น้องใดีพี่น้องคลิปนี้น้องคอนกาคอ,อลาไปก่อนเดี๋ยวจ้าฝากส่องน้องคอนสวรรค์เคซามในเดี๋ยวจ้าพี่น้องพระลูกสาวใน,นเดี๋ยวเจ้าพี่น้องจะหน่อยกระสิไปเพื่อแหละไปเบิ่งนตรงกันเดีพ๋พี่น้องพี่น้องบ๊ายบาย